สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ อีกเช่นเดิม เช่นเคยเนาะค่ะมื้อนี้กะมาพอกันเช้าวันเสาร์เนาะค่ะท่านผู้ชม เสาร์ที่สี่บอกสี่หรือสามแม่วันที่สี่เนาะจ้าเนาะมื้อนี้เนาะอ่าวันนี้วันที่สี่ตุลาแล้วคุณพ่อคุณแม่จ่ายตังค์ยังไม่ครบปล่อยต่องวดเลย แล้วก็เลขสามตัวมาสองตัวอาจจะเป็นคลิปหน้าเด้อจ้าแม่เมื่อวานที่เจบุญสอบถามคุณพ่อคุณแม่ไปว่าอยากได้บอเลขอ่าที่คุณพ่อเพิ่นอยากเอามานำเสนอเนาะค่ะจะบางงวดก็จะมีแค่อ่าสามหางบางงวดจะมีสี่หางหางเดียวเป็นตัวกลับไปเป็นตัวกลับมาเนาะค่ะคอมเมนต์เยอะมากว่าอยากได้อยากได้ว่าสั่นค่ะท่านผู้ชมเออก่อนอื่นจ้าก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานด้วยหนูว่าหนูเป็นหูอื้อๆนะแม่คันบ่พอแห้งๆสิมันบ่ได้ยินเด้อจ้ะแล้วก็ดีใจนำเด้อผู้ใดที่บูชาของไปเมื่อวานได้รับฮอดปุ๊บแล้วได้โชคได้ชัยกับเลขลาวเด้อค่ะสี่ห้าแล้วก็หกแปดที่เจบุญบอกเลยค่ะว่าคุณแม่จ๋าถ้าไม่มารัฐบาลเราไปต่อประเทศเพื่อนบ้านเลยสี่ห้าแล้วก็หกแปดถือทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานแล้วก็มีคุณแม่ เอฟ ซี เนาะคุณแม่เพนเนาะค่ะเจ้าของกิจการน้ำทิพย์เนาะค่ะน้ำดื่มน้ำทิพย์อยู่บ้านไกลๆเฮาก็มีแล้วก็อยู่ในอุดรอีกทั่วอุดรเลยเนาะจ้ะเพิ่นมาเอาเกลือมงคลฮอดบ้านเลยอู้ยดีใจได้เห็นตัวจริงคุณแม่เนาะค่ะนี่เนาะคุณแม่เพนเนาะค่ะอ่าแล้วก็ที่ลูกชายเพิ่นเฮ็ดอ่าอะไรนะที่เปิดเปิดขายของอ่าร้านคำแพงอยู่ที่อ่า เนี่ยก็ถนนบรรทัดยาวเห็นไหมคะท่านผู้ชมที่ดารารีวิวหลายๆเห็นไหมคะคุณบอกแม่น้องขอไป search ใน Google เด้อร้านคำแพงเมื่อวานนี้คุณแม่กับลูกเพิ่นน่ะเดินทางมาบูชาเกลือมงคลนี่แหละเอาไปบักหลายกระปุกนึงเนาะค่ะนี่คุณแม่ก็ได้โอ้ยดีแต่นำคุณแม่คนสวยคนสวยเออเนาะจ้ะนี่ล่ะแล้วก็ เอฟ ซี บูชาไปเมื่อวานนี่ได้โชคเทิงอ่าถือน้ำของบาวเซียงก็มีเนาะคุณแม่อัมพรเนาะคุณแม่อัมพรก็ถือเลขเล่าน้ำบาวเซียงก็มีเมื่อวานนี้เนาะจ้ะสำหรับบาวเซียงนี่ที่จริงว่าสิไปขอเล่าเพิ่นอยู่ได้ค่ะสำหรับบาวเซียงเมืองพีนี่เนาะเออเพิ่นเน็ตเล่าบนในกรอบเพิ่นน่ะสังเกตเบิ่งดีๆเด้อตัวไหนที่ไม่เอาลงมานั่นแหละตัวนั้นแหละอ่ะถ้าผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาเกลือมงคลเด้อค่ะแต่ว่าลูกกอกเนาะค่ะลูกกอกแมวคุณพี่เอาแล้วนะจ๊ะอ่าคุณพี่เพิ่นมัดจำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเบิดแล้วมีอันเดียวในโลกนะคะสำหรับลูกกอกแมวแล้วก็นวดค้าขายด้วยจ้ะนวดปัวฝรั่งมือนี้มาใหม่แล้วค่ะนวดปัวฝรั่งอันนี้นวดค้าขายนะจ๊ะอ่าบางเทื่อนวดปัวฝรั่งอาจารย์เพิ่นว่าตลับมันเบิดเพิ่นก็ใส่แบบนี้เด้อจ้ะแต่ว่าข้างในสิเป็นอีกสีนึงเนาะค่ะนี่ใครที่สนใจเนาะค่ะเรื่องเกลือมงคลแล้วก็ตะกรุดน้องแมวตะกรุดเขาหลงมีทุกแบบคุณพ่อคุณแม่อยากได้แบบไหนก็ลองแชทมาแล้วก็น้องแมวใหญ่อันนี้ยังไม่มีใครเอาเด้อถ้าเอาแล้วอาจารย์ก็ไปอัดคลิปเพิ่มใส่อ่าใส่ตลับใส่อันนั้นให้อย่างดีนะจ๊ะใส่อะไรให้อย่างดีแล้วก็อันนี้ก็เหลืออยู่จ้ะนี่นี่อันนี้เหลืออันเดียวสุดท้าย นี่เพิ่นก็สิอัดใส่กรอบแบบนี้นะคะสำหรับน้องแมวลงแผ่นทองลงอะไรและใครที่ชอบค้าขายเสี่ยงโชคดีมากเลยนะคะแม่ดีมากเลยนะคะอ่า นี่นวดนี่ นี่นวดฝรั่งอาจารย์ลงคาถาบางเทื่อก็ได้แต่รับแบบนี้บางเทื่อก็ได้รับสแตนเลสทองทองเด้อค่ะทางเทื่อแต่รับกระเบิดเนาะนี่จะมีอยู่สองแบบนะคะอ่า ในส่วนเกลือมงคลนี่อยากบอกอยู่แม่ บูชาบางคนน่ะก็บ่แม่นว่า เอาไปเราจะถือเลขรัฐบาลรถได้แม่เออบางคนก็ไปถือเล่าแม่นบ่ค่ะบางคนนี่ก็เออเฮ็ดอีหยังแบบว่าให้ดีขึ้นมากขึ้นนั้นคุณแม่สง่าสุดโตนี่เพิ่นก็บอกว่าเออแม่รู้สึกดีขึ้นในใจแม่ก็สงบขึ้นแล้วก็ในครอบครัวแม่ก็ดีขึ้นตั้งแต่แม่ได้อาบน้ำเกลือแล้วก็ที่สำคัญเลยเด้อแม่เด้อ อันนี้ตะกรุด อันนี้ตะกรุดน้องแมวเครือเขาหลงสามกษัตริย์เหลืออันเดียวเด้อจ้าแล้วก็สิมีเป็นน้องแมวเลยแล้วก็สิเป็นเครือเขาหลงเลยเนาะจ้ะสิมีแบบนี้บอกแม่ลองลองโทรมาสอบถามเบิ่งนะคะแล้วก็นี่หนูอยากบอกเกลือจังซี่เนาะค่ะเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เนาะแม่เนาะแบบถุงก็มีอยู่เด้อค่ะแบบแบบขวดนี่สิอีกราคานึงเนาะค่ะได้หลายกว่าใส่ได้โดนอันนี้แบบถุงก็มีค่ะแล้วก็จะมีถุงทองใส่ให้ด้วยจ้ะตอนนี้ยังไม่ใส่ถุงทองนะคะเนี่ยเนี่ย อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลล่ะแม่เนี่ยเม็ดใหญ่ๆจังซี่เด้อแม่เด้อเนี่ยเม็ดใหญ่ๆจังซี่ให้แม่เทจังซี่จังซี่จังซี่เม็ดใหญ่ๆนี่เกลือมงคลหนึ่งปีมีครั้งเดียวให้เทจังซี่เอาไปไว้หน้าบ้านหลังบ้านกลางบ้านแล้วก็ใส่กระเป๋าเงินเด้อแม่ให้ใส่กระเป๋าเงินติดไว้ตลอดเลยเด้อค่ะสำหรับเกลือเกลือดูดเงินเกลือดูดสู้อ่าเกลือเกลือมงคลเนี่ยเกลือดูดโชคดูดทรัพย์ล้างซวยนี่ค่ะแม่อ่าที่สำคัญเลยเนาะค่ะ ติดกระเป๋าเงินห้ามขาดเป็นเด็ดขาดมองได้ที่รู้สึกว่าร้อนมองได้ที่รู้สึกว่าบ่ดีคือเอาไปวางไว้แล้วก็ตามที่คาถา อาจารย์บอกมาหนูอยากแนะนำเกลือไปก่อนเด้อค่ะคนใดที่ อ่ายังบ่มีโศกมีหยังอย่าเพิ่งเอาตะกอกตะกรุดเถอะให้เอาเกลือไปก่อนแนะนำเกลือไปก่อนมีทั้งแบบถุงแบบกระปุกเนาะค่ะบ่แม่นว่าสิมาเออเอาไปปุ๊บจังซี่บางคนว่าเอาแม่เอามาแม่คือบ่ถือเอาแม่เอามาแม่คือขายของดีแท้หยังซี่ มันก็สิดีขึ้นไปเรื่อยๆแม่บ่แม่นเอาไปฮอดปุ๊บสิดีโลดเด้เออก็ต้องเฮ็ดตามเนาะต้องเอาไปล้างตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะอะถ้าผู้ใดสนใจก็ลองทักแชทเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์ที่นี้มาเบิ่งตัวเลขกันเนาะจ้ะสำหรับเลข เป็นบนล่างได้เลขเลขอ่าล็อกเนาะค่ะเลขเลขล็อกสี่หางหรือว่าสามหางเนาะค่ะเลขล็อกคุณพ่อ เอฟ ซี เนาะค่ะ อ่าเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีกันเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวจะบุญเขียนให้เด้อ ลองเอาไปเสี่ยงฝันกันเบิ่งจะงามบ่ในในไร่แล้วก็จะมีสามตัวให้พร้อมเนาะค่ะมีสามตัวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถามว่าหนูได้เสี่ยงเลขหยังค่ะต่อไปหนูหนูสิบ่ค่อยอยากเสี่ยงแล้วล่ะ อืม หนูอ่าอยากฝันเอาเองคือจังทุกเทืองเห็นบ่ตั้งแต่เอาเลขคนนั้นคนนี้มาเสี่ยงคุณแม่เอ้ย บ่ค่อยฝันเนาะค่ะก็ฝันก็ฝันแบบจังใดดอกฝันบ่แม่นแต่ว่าคันคือเจ้าของบ่ได้เสี่ยงเลขอีหยังนี่คืออยู่ซื่อๆนี่คือฝันเลยล่ะแม่แม่นเลยจ้ะต่อไปหนูจะบ่เสี่ยงเลขแล้วเพราะว่าหนูค่าเสี่ยงเลขคุณแม่ว่าตัวนี้หนูบ่ฝัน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 จังซี่เจ้าของก็เลยบ่ได้ฝันเนาะแม่นั่นล่ะเอาเอาใหม่บ่เป็นหยังจ้ะ สำหรับของอ่าบาเซียงหนูก็จะเสี่ยงให้อยู่ เพราะว่าคุณแม่ว่าเสี่ยงให้แม่นี่เถอะนี่แม่เอ้ยเนาะค่ะสองตัวก็จะมีอ่าที่สามตัวพ่อจับให้จะมีสามหางสองตัวพ่อจับให้จะมีอยู่สามหางคือกันแต่ว่าพ่อให้กลับนำเด้อบางหนึ่งมันก็ออกกลับเด้อจ้ะบางหนึ่งพ่อไหนห้าแปดกับเจ็ดแปด ห้าแปดแปดห้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดแค่นี้นะคะแต่งวดนี้มันอาจจะมีอยู่ที่ นี่นี่ตัวนี้เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อนเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีแล้วหนูเขียนให้เบิ่งให้มาทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยนะคะชอบกว่าจังจัดได้แม่เด้อค่ะกับเลื่อนผ่านเด้อค่ะ อ่าก็อยากให้ถือเนาะตัวเลขที่ใส่ดีที่ใส่ก็มาอยากเอามานำเสนอเพราะว่าแม่เขาถือกันทุกคนนะคะ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีแต่ว่าอันสามตัวมาสองตัวรอหน่อยนะงวดนี้คือส่งเล่นโตแท้ติให้เลขถือหลายๆงวดยังไม่เคยหลุดอยู่ติ แล้วก็เตะบุญพลิกแผ่นดินไปเจอเนาะค่ะอ่าเลขที่เพิ่น ได้เจ็ดแปดเมื่อกี้นี่บุญเม็ดเดียวเพิ่นบอกว่าเพิ่นนัดมื้อนี้บ่ายสามโมงแล้วเดี๋ยวบุญจะออกไปอยู่แต่บอกว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ให้ทายเพิ่นจะให้แต่ตัวเลขเนาะค่ะให้มาซื้อเอาเองคุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่หรือว่าเบิ่งไว้ก่อนเนาะอย่าเพิ่งเอาก็ได้ดอกให้เจบุญเบิ่งก่อนซะเออ ให้หนูเบิ่งก่อนให้หนูซื้อคนเดียวก่อนเถอะแม่ เนาะแม่นบ่จ้ะ อย่าเพิ่งเอาเถอะเลขเม็ดเดียวให้หนู เอาคักๆให้หนูถืองวดนี้ก่อนคุณพ่อคุณแม่จังเอางวดหน้าก็ได้ดอกเนาะจ้าเนาะเออ แม่นบ่หรืออยากได้อยู่ อยากได้ก็คอมเมนต์เด้อค่ะหรือว่าโทรมาหรือว่า add ไลน์มาสอบถามก็ได้ว่าเพิ่นได้ตัวใดตัวใดวางสิเด้อแม่คันเฮาออกคลิปปุ๊บมันสิดังก่อนบ่ให้มันถึงจักงวดก่อนเฮาจังมาออกคลิปบ่แม่เนาะลงมติกันด้วยแม่เฮา เอา ให้มาแล้วนะคะอยู่ที่ เอาเอาสองตัวก็เนาะแม่เนาะ เนี่ยเพิ่นจะกลับให้นำเนาะจ้ะ ที่จริงเลขมันจะมีอยู่หนึ่งหางสองหางสามหางสี่หางแต่แม่แต่ว่าเพิ่นกลับให้นำบาทนี่มันก็เลยเป็นจังสี่เนาะแล้วก็จะมีอยู่เลขสามตัวมันก็จะให้มากสี่ค่ะ พอจับให้แบบนี้หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะงวดเมื่อกี้กับเข่าด้วยจ้ะอ่ะเตรียมแคปหน้าจอนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะสำหรับเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะคุณพ่อคุณแม่อ่ะลองแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ให้มาอยู่ที่สามหางแต่ว่าพอกลับให้นั่นก็เลยเป็นเน้นหลายหางในจักหน่อยก็อยู่ที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ส่วนสามตัวนะคะอยู่ที่หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์พ่อแม่คะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนั่นแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทีมงานเนาะค่ะเนาะแคปไว้เลยค่ะโอเคเนาะผู้ใดที่สนใจอยากจะสั่งจองเกลือมงคลนะคะหรือว่าเกลือตัวผู้หรือว่าตะกรุดหรือว่านวดค้าขายเนาะค่ะผู้ใดเอาไปกับปังอ่ะก็ลองเบิ่งอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโทรมาสอบถามเบิ่งราคาเท่าใดหรือว่า add ไลน์มาสอบถามเลยก็ได้ตามที่เบอร์ ที่เจบุญขึ้นให้ในหน้าจอโทรศัพท์ add ไลน์ได้ด้วยโทรได้ด้วยนะคะอ่ะคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้คุณพ่อคุณแม่ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ